สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช้านี้นะครับ มาเบิ่งแตงโมครับ มาอัปเดตแตงโมกันนะครับ ครับฝั่งนี้จะเป็น ไร่เมล็ดนะครับ นะครับไร่เมล็ด อันนี้ต่อดอกไปได้3 มือ นะครับ3 มือนะครับ ลูกก็ใหญ่ สมบูรณ์งามอยู่ครับลูกนี้ก็ได้ใหญ่สมบูรณ์งามนะครับ ปัญหาก็เริ่มมาแล้วนะครับ ใบเหลืองครับ เห็นไหมครับ อาจจะติดไวรัส แต่ว่ายอดมันก็ สมบูรณ์ดีนะครับ ก็รักษาเอานะครับ รักษายอดมัน แต่ว่าข้างล่างมันก็ใบเหลืองนะครับบ่รู้ว่ามันลูกมันสิใหญ่ทันบ่นะครับ ระยะเวลานี่อีก เดือนหนึ่งนะครับ ลูกมันสิใหญ่ทันบ่นะครับ ลูกใหญ่ครับ อันนี้4 มือครับ ลูกนี้4 มือนะครับ ครับ มือใหม่นะครับนี่ครับมือใหม่ปลูกแตงโมนะครับ กะ เรียนรู้ไปนะครับ แต่ว่ามันกะ ผลผลิตอาจจะบ่ได้เต็มที่นะครับ เพราะว่าเราก็บ่รู้ปัญหาของมันว่าสิเกิดจากอีหยังแน่นะครับ แต่ว่าเฮ็ดรอบต่อไปนี่ แน่นอนครับ ต้องได้ดีกว่าเก่าแน่นอนครับ อันนี้เป็นเอาไว้ต่อดอกนะครับ เป็น ตอร์ปิโดซูเปอร์แมนนะครับลูกก็ใหญ่ครับใหญ่ไว้อยู่ครับ ใหญ่ไว้ นะครับ ปัญหามันก็หลายนะครับปลูกแตงโมปัญหาหลายหลายครับ ผมก็เพิ่งรู้ว่าปลูกแตงโมมันปลูกยากปานนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นโรคนะครับต้นนี้ ครับต้นนี้นะมันจะเป็นโรคนะครับ แต่ว่าการรักษาอะไรนะครับ รักษายอดมันก็คืนมานะครับ แต่ช่วงแรกๆนี่มันเป็นโรคนะครับ แต่ว่ามันก็ระบาดเพิ่มขึ้นมานะครับ ข้างล่างนี่ครับเห็นไหม นะครับมันเป็นโรค นะครับแต่ว่าเอาการรักษานะครับ รักษาเพื่อจะบ่ให้มันระบาดกลับขึ้นมานะครับฝั่งนี้เป็นซูเปอร์แมนนะครับ ตอร์ปิโดซูเปอร์แมนนะครับ <coughs> อาการใบเหลืองคือกันครับนี่ นะครับ มันมีขาวมันหลายครับ อาการใบเหลือง นะครับ น่าจะเกิดจากไวรัสนี่แหละครับในเบื้อง ราสนิมที่ใดผมก็บ่รู้นะครับ ก็เพิ่งปลูกแตงโมใหม่นะครับ เป็นราสนิมราน้ำค้างที่ใดผมก็บ่รู้ <laughs> ต้องคอยศึกษาไปนะครับ ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่ใหญ่ไว้ครับซุปเปอร์แมนนี่ลูกใหญ่ไว้อีหลีครับ อันนี้ก็เป็นไร่เมล็ดนะครับฟังนี่นะครับ ลูกนี้ใหญ่มากนะครับ4 วันคือกันครับโตมากโตเร็วมากนะครับ4 มือคือกันนะครับ เป็นไร่เมล็ดนะครับลูก ต้นก็สมบูรณ์สวยงามดีครับ แต่ว่าเถามันก็จะไปทั่วทีบทั่วแดนเนี่ยครับเถาข้างบน ว่า อันนี้ใส่ตะข่ายนะครับฝั่งนี้ใส่ตะข่ายนะครับมันก็จะบ่ ปานใดนะครับแต่ว่าฝั่งนี้ก็ใส่ตะข่ายคือกันนะครับมันก็ขึ้นไปทั่วทีบทั่วแดนมันนะครับ ครับ ครับ ไร่เมล็ดครับลูกใหญ่ครับ ใหญ่คือกันครับ อันนี้แค่3 มือเองนะครับลูกนี้ นะครับ อันนี้ก็ยังสิติดบ่ติดนะครับ ต้นมันไม่ค่อยสมบูรณ์บันไดนะครับอันนี้ ติดไวรัสครับ ครับไวรัส นะครับ ก็ลองเอาไว้เบิ่งซื่อๆนะครับเป็นการเรียนรู้ไปในตัวนะครับ ว่าเขาก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนะครับ ลูกนั้นบ่ทันได้แขวนอยู่ครับฟังนะครับ เบิ่งครับลูกใหญ่ต้นเตียนอยู่ นะครับฝั่งนี้ก็บ่ได้แขวนอยู่ครับมันมีเวลาอยู่ครับ อะไรก็เป็นตอร์ปิโดนะครับผมฝั่งไกลๆผมครับเห็นว่า เป็นตอร์ปิโดนะครับ ลูกใหญ่คือกันนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าผลผลิตมันอาจจะบ่ได้เต็มที่ปานใด นะครับ นี่ครับ นี่ดูมัน ใบใหญ่เลยครับใบนี่ใบมันใหญ่ นะครับ ใบมันใหญ่ นะครับ ครับโรคใบเหลืองนะครับ มันก็มาตอนนี้แหละครับตอนเป็นหน่วยนี่แหละนะครับ สมบูรณ์บ่บุหน่วยแตงโมผม นะครับมันสิได้ทันแก่บ่บุ ถ้าทันแก่มันกะสิดีอยู่นะครับ ถ้าทันแก่